กฎแห่งกรรม เรื่อง เกิดใหม่ในร่างเดิม เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และผลจากการกระทำความดีด้วยความอดทนอดกลั้น จนได้ในสิ่งที่อธิษฐานจิตใจไว้ เรื่องนี้เล่าโดยคุณวันเพ็ญวารี ทางทีมงานกฎแห่งกรรม ต้องขอขอบพระคุณคุณวันเพ็ญเป็นอย่างสูง เรื่องมีอยู่ว่า ฉันเป็นคนเกิดที่จังหวัดอุทัยธานี แต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยนิสัยตั้งแต่เด็ก ฉันชอบไปวัดตามยายตามแม่ หรือน้าไปวัดในวันพระ ฉันได้เคยช่วยลูกแมวที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆ โดยไม่มีแม่แมวอยู่ด้วย ได้ไปซื้อโอวัลตินร้อนมาป้อนมันจนลืมตา และสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ฉันชอบที่จะเผามดที่มันเดินเป็นขบวนตามพื้นดิน โดยการจุดกระดาษเผาเป็นทางยาว ดูแล้วก็สนุกสนานดี ฉันช่างเป็นคนโง่เขลาสิ้นดี ไม่รู้เลยว่าฉันทำการฆ่าสัตว์อย่างทรมาน และตอนเด็กๆ แม่ชอบให้ฉันทำปลาประกอบอาหารด้วย ฉันได้ฆ่าปลามากมายเหมือนกัน ตอนเด็กๆฉันรู้สึกรักคุณพ่อมากกว่าแม่ เพราะพ่อหาเลี้ยงครอบครัวเรามาโดยตลอด พ่อตื่นแต่เช้ากลับบ้านตอนดึกทุกวัน ฉันไม่ค่อยได้พบหน้าพ่อตอนกลางคืน เพราะว่าพ่อกลับดึกจนรอไม่ไหว ฉันหลับไป ส่วนแม่ชอบสอนและขี้บ่นจู้จี้ อยู่ด้วยทุกวันฉันเบื่อมาก มารู้ตอนหลังว่าท่านรักและห่วงใยเรามากมาย อยากให้ลูกเป็นคนดี แล้วเหตุการณ์ก็เปลี่ยนแปร พ่อแม่แยกทางกันด้วยปัญหาเงินทอง ฉันเกิดความเสียใจมาก ฉันกำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ทำตัวไม่ค่อยดี ไม่เชื่อฟัง ชอบเรียกร้องสร้างความสนใจให้กับตัวเอง ฉันเป็นคนก้าวร้าว แต่ลึกๆ ฉันอยากให้ครอบครัวของฉันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก แต่มันก็หาไม่ได้อีกแล้ว ต่อมาแม่ก็มีสามีใหม่ ทั้งพ่อก็มีภรรยาใหม่อีกด้วย ฉันไม่โกรธและว่าพ่อเลย แต่ฉันกลับไม่พอใจในแม่ แม่พยายามทำดีกับฉันทุกอย่าง ให้ความรักความอบอุ่นเท่าที่ท่านจะให้ได้ พยายามเติมในสิ่งที่ฉันขาด แต่ฉันไม่เคยสำนึก ฉันได้ทำตัวเหลวแหลกอย่างไร แม่ก็ยังรักฉันเสมอ ฉันชอบทำร้ายจิตใจแม่ ให้แม่ต้องร้องไห้ก็มี ฉันไม่เคยรู้เลยว่าความรักที่แม่มีต่อลูกเป็นเช่นไร พออายุได้สิบเก้าปี ฉันได้ไปไต้หวันทำงานและส่งเงินมาไถ่บ้านให้พ่อแม่ ฉันก็เกิดความหยิ่งผยองนึกว่าตัวเองนั้นดีเก่งพูดจาอวดดี และชอบดุด่าว่าแม่เพราะฉันคิดผยองแบบคนโง่ๆว่าฉันไถ่บ้านให้พ่อให้แม่อะไรในทำนองนี้ ฉันเป็นลูกที่ไม่ดีเอาเสียเลย ขาดความเข้าใจในหลักธรรมะในการทำความดี แม่ทำอะไรให้ฉันทุกอย่างได้ ฉันไม่เคยสำนึกและมองไม่เห็นความดีของผู้เป็นแม่เลยทุกวันนี้ฉันเมื่อนึกถึงทีไร ฉันก็ยังเสียใจไม่หาย เมื่อก่อนนั้นฉันชอบไปวัดบวชชีพราหมณ์ ทำบุญเกือบทุกอย่าง หวังขัดเกลากิเลสและเปลี่ยนนิสัยของตัวเองได้บ้าง แต่พอกลับมาบ้านก็เป็นเหมือนเดิมอีก จนแม่กับพี่สาวฉันอ่อนใจ เพราะความเลวของฉันยังไม่จบสิ้น ฉันทำต่อแม่และฉันก็เสียใจมากที่สุดในชีวิตของฉัน และฉันก็ไม่สามารถที่จะลืมเรื่องนี้ได้ และให้อภัยต่อตัวเองได้ทุกครั้งที่ฉันคิดเรื่องนี้ขึ้นมา ปกติ จะเถียงแม่สารพัด แต่คราวนี้ฉันอวดดีทะเลาะกับแม่ไม่ลดลาวาศอกฉันว่าแม่ต่างๆนานา แม่ได้ร้องไห้เสียใจมากแล้วแม่ก็ได้ก้มลงกราบฉันลงไปสามครั้ง บอกว่าลูกอย่าสร้างบาปต่อไปอีกเลย ในตอนนั้นฉันตกใจและเสียใจมากๆพร้อมกัน ฉันรู้ทันทีว่าฉันบาปและเป็นคนไม่ดีมากเลยทีเดียว ฉันต้องได้รับกรรมอย่างแสนสาหัสแน่ๆแต่ด้วยความที่มีทิฏฐิของฉันก็ยังทำเชิดหน้าใส่แม่ไม่มีคำขอโทษจากฉัน แต่ใจฉันนั้นมันเจ็บปวดและแตกสลายแล้ว ฉันอยากจะบอกกับทุกคนว่าอย่าได้ทำสิ่งเลวๆแบบนี้อย่างฉันเลยนะ เพราะ มันยิ่งกว่าเราทำบาปหนักๆอื่นๆทั้งปวงเลยทีเดียว และชีวิตต่อจากนี้ไปฉันก็จะพบกับความยากลำบากแสนสาหัสด้วยการกระทำชั่วของตัวฉันเอง ตลอดเวลาฉันจะพบเจอแต่อุปสรรคปัญหาคนอิจฉาริษยา ใครที่เห็นฉันมีแต่ความเกลียดฉันอยู่เสมอๆฉันมารู้ตอนหลังว่าเป็นเพราะทำกับพ่อกับแม่ผู้มีพระคุณสูงสุดเอาไว้ ฉันยังคงหลงตัวเองหลงในสังขารนึกว่าจะยั่งยืน ฉันมีผู้ชายมาติดพันหลายคน บางคน ฉันทำให้เขานั้นเสียอกเสียใจแทบไม่เป็นผู้เป็นคนก็มี และกรรมนั้นก็ติดปีก ฉันจะชอบรักคนที่เขายิงกับตัวฉันฉันชอบเอาชนะเขา แต่คนที่รักฉันจริงหลงฉันจริงฉันไม่ชอบ มันไม่ท้าทาย และฉันก็มาลงเอยที่ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพ่อของลูกที่ทั้งดีมีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็น เขารู้จักสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน และรู้จักว่าเด็กว่าผู้ใหญ่ จริงใจ นิสัยดี ซึ่งสิ่งนี้ฉันไม่มี และสามีของฉันคนนี้ตรงกันข้ามกับฉันเหมือนขาวกับดำทีเดียว ฉันเลือกเขาโดยไม่เต็มใจ ตลอดเวลาฉันพยายามเปลี่ยนตัวเอง และคิดว่าฉันจะหยุดที่เขานี้ พยายามทำดีสวดมนต์ไหว้พระ สะสมบุญฝ่าฝืนกฎแห่งกรรม หวังว่าจะให้บุญได้ช่วยนำ ฉันเริ่มกลัวไม่อยากเสียเขาไปอีก ฉันเข้ากับใครไม่ได้ ทั้งครอบครัวของเขารวมทั้งเพื่อนเขาอีกด้วย ฉันยังไม่โทษตัวเอง ยังคงโกรธเกลียดว่าทำไมทุกคนทำกับฉันอย่างนี้ กรรมที่ฉันทำกับแม่ ฉันต้องทนทุกข์อยู่กับคนที่เขาไม่รักฉัน ฉันต้องเจ็บปวดทรมาน ยังไม่พอไปตกที่ลูกของฉันอีกด้วย ลูกฉันที่เกิดมากับฉัน เป็นโรคบกพร่องทางสมองและปัญญา ฉันเสียใจมาก แต่ฉันก็รักลูกของฉันมาก ฉันไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับฉันเลย หลังจากได้คลอดลูกออกมาแล้ว ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปมาก หมอให้ฉันเข้มแข็ง พยายามฝึกพัฒนาการให้ลูกตามที่หมอแนะนำ เพื่อเด็กจะได้ดีขึ้นบ้าง ในบ้านของสามีฉันนั้น เขารับเหมาก่อสร้างเป็นตึกมีหลายชั้น ชั้นล่างเป็นสำนักงาน ฉันเลี้ยงดูแลลูกอยู่ข้างบน ฉันเห็นลูกที่เกิดมาโดยผลกรรมของฉัน ฉันเสียใจที่เด็กบริสุทธิ์ต้องมารับกรรมแทนแม่ ตอนนี้ฉันคิดว่าถ้าเวลาย้อนคืนได้ ฉันจะสะสมแต่ความดี แต่มันสายไปเสียแล้ว แต่ยังโชคดีที่ครอบครัวสามียังรักลูกของฉันอยู่ นอกจากนี้ลูกฉันยังเป็นโรคภูมิแพ้ ไวต่ออากาศร้อนหนาว เป็นหอบหืด และป่วยบ่อยมาก พอเริ่มสองขวบ ต้องนอนโรงพยาบาลเกือบทุกเดือน ฉันต้องรักษาทั้งอาการป่วยและการฝึกพัฒนาการของลูกอีกด้วย ฉันขาดความมั่นใจในตัวเอง ความทุกข์เข้ามาหนักเช่นนี้ ฉันเริ่มสนใจทางศาสนา ได้ไหว้พระสวดมนต์ขอพรทุกแห่งที่ฉันได้ไปไหว้ เหมือนคนไม่มีสติ ไปไหนก็ไหว้บนบานศาลกล่าวจนจำไม่ได้ และติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยทั่วไป สลับกับหาหมอที่เก่งๆ เปลี่ยนไปทั่วก็ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นได้ และก็ไปหาหมอจีนจับชีพจรที่เขาว่าเก่งที่สุด ฉันต้องไปหาทุกอาทิตย์ ต้องจ้างคนในพื้นที่ลงชื่อเพื่อจะได้พบหมอ และรอหมอทุกครั้ง ครั้งละ สี่ถึงหก ชั่วโมง คนเต็มร้าน ฉันไปอยู่หลายเดือน แล้ววันหนึ่งขณะที่รอหมอ ฉันได้หยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งหนามาก ฉันพยายามตั้งอกตั้งใจอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ เนื้อหาเขียนถึงวัดอัมพวัน การปฏิบัติธรรมะนั้น วิญญาณก็ปฏิบัติธรรมะได้ ฉันอ่านจบเป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่ฉันรู้สึกไม่เหนื่อย รู้สึกมีพลัง มีความหวัง ฉันบอกกับตัวเองว่าฉันต้องไปวัดนี้ให้ได้ แล้วบอกกับตัวเองอีกว่าฉันจะไม่มารอหมอนานๆอย่างนี้อีกแล้ว ฉันตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระ อธิษฐานจิตให้ฉันได้มีโอกาสมา แล้ววันนั้นก็มาถึง ฉันได้มาวัด คนมากจนล้นกุฏิ หลวงพ่อท่านเทศโปรดญาติโยมอยู่ ฉันยังไม่ได้ที่นั่ง หลวงพ่อเทศคำว่า คนเถียงพ่อเถียงแม่ คำไม่ตกฟาก ดีบ่มิได้ ฉันสะดุ้งเฮือก ทึ่งศรัทธาในความอย่างรู้ของท่าน และถ้ามีโอกาสฉันจะพยายามมาหาหลวงพ่อ ท่านก็ยังเมตตาเทศต่อไปว่า คนที่คล้องพระแม่กวนอิม แต่ไม่เคารพพ่อแม่ พระแม่กวนอิมท่านไม่คุ้มครอง แต่ในขณะนั้นฉันคล้องอยู่พอดี ฉันเริ่มสวดมนต์มากขึ้นทั้งสามีอีกด้วย พร้อมเอาลูกมานั่งตัก เชื่อไหมว่าลูกฉันสวดมนต์ตามได้จากต้นจนจบอย่างชัดเจน ซึ่งลูกของฉันอาการป่วยก็เริ่มดีขึ้นบ้าง ฉันรู้สึกเห็นผลจากการสวดมนต์ แล้วถ้าปฏิบัติธรรมะ ลูกของฉันต้องดีขึ้นอย่างมากแน่นอน ฉันรู้และพร่ำอธิษฐานขอให้ได้ไปปฏิบัติธรรมะที่วัดนั้น ฉันได้ไปปฏิบัติธรรมะดังที่อธิษฐานไว้ ฉันตื่นเต้นดีใจตอนนั้น คนประมาณ สองสามร้อย คน ทุกคนปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด แต่มีฉันคนเดียวที่นั่งไม่ได้ ฉันปวดอกและแขนซ้าย เหมือนมีคนเอามีดมาปักไว้ตรงกลางพอดี ฉันหายใจไม่ได้ทั้งออกและเข้า เพราะฉันเจ็บปวดและเสียดมาก ฉันลืมตามองไปดูทุกคนนั่งได้อย่างนิ่ง ฉันตกใจ นึกได้ทันทีว่า ฉันทำกับแม่ไว้ ฉันต้องไปกราบขอขมาแม่ ฉันรู้ตัวฉันเอง ฉันกลับมาขอขมาแม่ ด้วยการล้างเท้ามอบดอกไม้ขอขมา และให้เงินแม่อย่างจริงใจ แม่เกิดความดีใจและเมตตาต่อฉันมาก ต่อมาฉันได้ไปขอขมาพ่ออีกด้วย ฉันหาโอกาสมาวัดอัมพวันอีกจนรู้วิธีการปฏิบัติธรรมะ คราวนี้ฉันพอทำได้ ฉันกลับมาบ้าน สวดมนต์บทพาหุง และเดินครึ่งชั่วโมง นั่งครึ่งชั่วโมง แต่การเจริญกรรมฐานของฉันทำได้ยากมาก เพราะฉันต้องดูแลลูกตลอดเวลา ถ้าไม่สบายลูกก็จะตื่นบ่อย แต่เวลาปฏิบัติธรรมะฉันจะตั้งใจมาก ฉันจะพยายามไม่ลืมตาตอนนั่งเพราะฉันเสียดายเวลาที่ฉันเดินจงกรม ถ้าฉันนั่งครบและแผ่เมตตา ฉันก็จะได้อธิษฐาน แรกๆก็ต้องเรียนรู้บางครั้งเดินจงกรมเสร็จลูกยังหลับอยู่แต่พอนั่ง ลูกตื่นและเปิดประตูออกนอกห้อง ฉันเริ่มนั่งไม่เป็นสุขแต่ก็แข็งใจไม่ลืมตาไปตามลูกและที่บ้านก็มีบันไดด้วยฉันก็กำหนดตามความเป็นจริงใช้คำพูดที่ว่าเป็นห่วงลูกหนอเป็นห่วงลูกหนอและตั้งจิตอธิษฐานว่าเวลาที่ข้าพเจ้าปฏิบัติธรรมะอยู่นี้ขอให้ลูกของข้าพเจ้ารอดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงพอหมดเวลาฉันรีบแผ่เมตตาและรีบไปตามดูลูกก็พบว่าปลอดภัยฉันยิ่งมั่นใจในพระกรรมฐาน ต่อมาฉันก็อธิษฐานก่อนขอให้ปฏิบัติได้สำเร็จและให้ลูกปลอดภัย โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หาย แล้วเวลาที่เคยต้องดูแลลูกที่ป่วยขอเปลี่ยนเป็นปฏิบัติธรรมะ แล้วต่อมา ฉันก็ผ่านความพยายามอย่างสูง จนตอนหลังนี้เวลาฉันปฏิบัติธรรมะลูกฉันจะอยู่ในห้องไม่มาวุ่นวายเลย บางครั้งนั่งสองชั่วโมงเขาก็อยู่ได้ จนฉันแผ่เมตตาเสร็จลูกถึงจะเข้ามาพูดว่าจะเอาอะไร ฉันไม่มีเงินอยากใส่บาตรก็อธิษฐานสามีก็ให้เงินเดือนซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเพราะเรากินอยู่กับกงสีฉันไม่เคยเชื่อฟังใครนอกจากหลวงพ่อเพราะท่านเมตตาในสิ่งที่ทุกคนต้องการในทางที่ชอบฉันเริ่มปฏิบัติมากขึ้นเดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง ฉันเริ่มรักกรรมฐานและวันหนึ่งหลังจากปฏิบัติฉันคิดถึงแม่มากจนฉันแทบอยากจะกลับบ้านมาหาแม่ ฉันกลัวแม่ฉันตายฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าความรักของผู้เป็นแม่นั้นมันเป็นอย่างไร ฉันร้องไห้สะอึกสะอื้นเรียกหาแม่อยากทำดีให้แม่ได้เห็น ซึ่งเมื่อก่อนนั้นฉันไปมาหลายวัดแล้วปฏิบัติธรรมะมาหลายวิธีแต่ไม่มีผลอันใดฉันยอมรับฉันมาวัดนี้ได้อะไรดีๆมากมายหลายอย่าง การปฏิบัติในระยะเริ่มต้นได้ผลมากลูกของฉันเริ่มดีขึ้นงานเงินทุกอย่างก็ดีขึ้นตามลำดับมารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ หลวงพ่อท่านสอนไว้อย่างนี้ ฉันจำได้ดีเสมอ ลูกของฉันดีขึ้น แต่สามีที่แสนดีเปลี่ยนไปเหมือนคนละคนเขาเริ่มกลับดึกทุกคืนพูดกับฉันน้อยลง บางครั้งทำเหมือนกับไม่มีตัวตนและไม่สนใจลูกฉันพอรู้ว่าอาการอย่างนี้คืออะไรแต่ฉันจับไม่ได้ และไม่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะทำในสิ่งนี้ได้ สุดท้ายก็เป็นจริงดังที่คิด เขามีผู้หญิงคนใหม่ เขาหลงมากถึงขนาดยอมเสียครอบครัวไป ยิ่งพอเขารู้ว่าฉันรู้ เขาก็ไม่แคร์ จะกลับดึก มีเวลาก็ให้ผู้หญิงใหม่ สุดที่จะเหนี่ยวรั้งได้ บัดนี้เขาเปลี่ยนไปหมด จากที่ไม่เคยทำ เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อหวังแยกทางจากฉัน ฉันหมดอาลัยตายอยาก ฉันรักเขามาก ฝากชีวิตไว้ที่เขา ซึ่งหลวงพ่อสอนว่าโง่มาก ต้องรักตัวเองก่อนสิ ฉันถามตัวเองหลังจากที่เราได้แยกทางกันว่า ฉันจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีเขา ฉันเคยอยู่กับเขามาเกือบสิบปี และถามว่าฉันจะไปอยู่ไหน เหมือนมีเสียงบอกกระซิบขึ้นมาที่หัวสมองว่าไปอยู่ที่วัดอัมพวันสิ ฉันตัดสินใจโดยไม่ลังเล โดยฝากลูกไว้กับสามีก่อน ฉันตั้งใจอย่างมาก ฉันเป็นคนเคารพระเบียบในวัด แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อย ฉันจะระวังไม่ทำผิด และฉันตั้งใจเกินร้อย ยิ่งนั่งเจริญกรรมฐานนาน ฉันก็ยิ่งปวด ยิ่งปวดก็ยิ่งมีสติปัญญามากขึ้น ยามปฏิบัติฉันก็ทนต่อทุกขเวทนาอย่างสุดๆ แต่ฉันก็ทำกรรมฐานที่เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นั่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เพราะเชื่อหลวงพ่อว่าให้เดินและนั่งมากๆ ฉันรู้ว่าหลวงพ่อเมตตาต่อทุกคน ฉันทำอย่างตั้งใจ บวกกับความเสียใจเรื่องสามีอย่างสุดๆ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ฉันมีไข้ขึ้นตั้งแต่วันมา แต่ฉันก็อดทน ฉันไม่ยอมพูดคุยกับใคร ต้องการปฏิบัติให้ได้ปัญญาเพื่อแก้ปัญหาชีวิต ฉันเป็นคนมีเหตุผลมากขึ้นจากการปฏิบัติกรรมฐาน ฉันไม่โทษใคร รู้และเห็นความผิดของตัวเอง ให้อภัยเขา เลิกมีทิฏฐิทันที ฉันดีใจและมีความสุข และหลังจากปฏิบัติกลับบ้าน ฉันก็ไม่ทิ้งการปฏิบัติ หาโอกาสกราบขอขมาสามี เขาก็อโหสิกรรมให้ ฉันรับลูกมาอยู่กับฉันที่หอพักในจังหวัดนครสวรรค์ ฉันอยู่ได้สักพักหนึ่ง รวมทั้งปฏิบัติธรรมะทุกวัน และมีโอกาสก็พาลูกมากราบขอพรหลวงพ่ออีกด้วย และครั้งนี้หลวงพ่อท่านจ้องหน้าฉันนานมาก จนฉันรู้สึกกลัว แต่ในใจก็รู้ว่าท่านแผ่เมตตาให้ และรู้สึกสังหรณ์ใจห่วงลูกมาก แถมในใจฉันแอบอธิษฐานต่อหลวงพ่อว่าลูกจะตั้งใจทำกรรมฐาน แต่ฉันก็ทำผิดสัจจะ กรรมของฉันยังคงตามมา ฉันยังปฏิบัติที่หอพัก พยายามสวดมนต์แผ่เมตตาให้อดีตสามี ฉันยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ชีวิตของฉันต้องล้มลุกคลุกคลาน คนเริ่มมองว่าทำไมฉันปฏิบัติธรรมะแล้วครอบครัวถึงเป็นเช่นนี้ ฉันเห็นแก่ตัวไม่สามารถบอกใครได้ แต่ฉันก็ได้อธิษฐานต่อหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเจ้าขาใครจะว่าด่าอะไรหนูหนูไม่ว่าแต่ขออย่าให้หนูมาวัดหลวงพ่อมาเปลืองข้าวสารมาผลาญข้าวสุก ขอให้หนูได้ดีเป็นตัวอย่างแก่ใครๆบางคนด้วยเถิดนะเจ้าคะ ฉันเริ่มปฏิบัติชนิดแทบไม่ขาดเลยฉันอธิษฐานขอสามีต่างชาติที่เป็นคนดีมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ และดูแลพ่อแม่และลูกฉันด้วย ฉันยังไม่สามารถมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ เพราะต้องคอยดูแลลูกตลอดเวลาฉันจะรักการเจริญกรรมฐานเดินนั่งอย่างสม่ำเสมอ แล้วปรากฏว่าก็มีผู้ชายต่างชาติได้ติดต่อมาและได้ช่วยเหลือเรื่องเงินให้แก่ฉันในทุกๆเดือนโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนและยังไม่เคยพบหน้ากันอีกด้วยมาก่อนฉันก็นำเงินนั้นมาให้พ่อแม่บ้างไม่กลัวต่อปัญหาใดๆมีอะไรใช้สติกับปัญญาแก้ปัญหาทันทีฉันจะไม่ร้อนรนฉันสวดมนต์นั่งกรรมฐาน ต่อมาพ่อแม่ของ อดีตสามีก็ส่งเสียเงินให้ทุกๆเดือนและมีชายชาวต่างประเทศนั้นมาหาฉันฉันก็คุยให้ฟังเรื่องประเทศไทย ฉันให้เขามาทำพิธีตามประเพณีไทยเราก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือปู่ย่าตายายได้รับรู้ และก็ได้ไปวัดถวายภัตตาหารเพลแล้วอธิษฐานขอให้ได้มีบ้านเป็นของตัวเอง สามีชาวต่างประเทศของฉันเขาเคยถูกผู้หญิงไทยหลอกมาก่อนแต่ฉันแผ่เมตตาให้ด้วยความจริงใจ แรกๆเขากลัวฉันจะหลอกเหมือนกัน เพราะมีบางคนมาพูดให้เขากลัวและระวังจนเขวไปมากเลยทีเดียว แต่ฉันก็อธิษฐานขอบ้านนี้เป็นของขวัญให้พ่อแม่ได้เห็น และสามีฉันก็ซื้อบ้านด้วยเงินสดให้เป็นของขวัญพ่อแม่ ทุกวันนี้ฉันรักกรรมฐานมากๆและฉันจะปฏิบัติจนร่างกายและสังขารฉันทำไม่ไหว ฉันจะหมั่นสร้างความดีตอบแทนฉันอยากบอกว่ายังไม่สายถ้าคิดจะเกิดใหม่ในร่างเดิม ทุกวันนี้ฉันมีความสุขสามีรักฉันมากเขาเป็นคนดีช่วยงานและดูแลลูกให้ฉันเท่าที่เขาจะทำได้ ฉันขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่ออย่างสูงที่โปรดแม้กระทั่งคนเลวอย่างฉันให้ฉันเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วฉันจะพยายามสร้างความดีตอบแทนพระคุณที่หลวงพ่อมีความเมตตา ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ